สหรัฐอเมริกาไม่รู้จะเล่นชั้นเล่นเชิงอะไรยังไง ออกมาแสดงบทบาท พูดตรงๆว่าเข้าข้างเขมร ท่านนึกถึงไปสมัยรัชกาลที่ 5 ครับ สมัยรัชกาลที่ 5 สมัยนั้นฝรั่งเศสเนี่ย บุกยึดเวียดนาม เขมร ลาว อังกฤษบุกยึดอินเดีย พม่า กำลังจะบุกยึดประเทศไทย องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระจุลจอมเกล้า พระองค์ท่านเสด็จไปเยือนรัสเซีย ตอนนั้นรัสเซียยังเป็นกษัตริย์อยู่นะครับ พระเจ้าซาร์ยังครองราชย์อยู่นะครับ พระเจ้าซาร์เห็นในหลวงรัชกาลที่ 5 ของเราเสด็จ พระองค์ท่านก็ถวายพระเกียรติอย่างนี้ ต้อนรับขับสู้ แล้วก็ประกาศออกมาว่า คิงแห่งสยามเนี่ยเป็นเพื่อนเรา เท่านั้นแหละ